Let's go! Let's go!
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ บางบ่อนะครับ มารับโพต้อตอนนี้ก็เวลาน่าจะตี 5แล้วมั้ง เราออกมาตี 4:30นะ
5 นาที
วันนี้เราจะไปกันที่ไหนนะ
พัทยาครับตกหมึกพัทยา
พัทยา ลงเรือกัน 7 โมงเช้าที่หา
จอมเทียนนะ
ดจอมเทียน
<laughs> จอมทิพย์
<laughs> ก็ให้ยังอยู่เนี่ย อย่าบอกนะว่าเพิ่งตื่นเนี่ย
โอ้เป็นกาเหรอ
ฮะ กาอะไร ฮะ
เอากล่องเล็กจัง
เราก็กองหน่อยเดี๋ยว
ฮะ
ก็กองหน่อยเหรอ
โอ้ยแค่นี้แหละ
งานเก็บตกนี่กล่องเนี่ยไม่ใช่งานเก็บตกนี่งานใหญ่เลยเนี่ย
เฮ้ยเต็มของเพียบ ของเล็กแต่ของเพียบ <laughs> ไปข้างในเข้าไป
อ๋อไหนไม่เหรอ
ข้างในดีกว่าเออมันได้อยู่
ไว้ไหนก็ไว้ไหน
โบใหญ่สั่งแล้วเดี๋ยวคันแพง
ไหน คันแพง
คันซื้อมา10,000 กว่าบาท
ข้าว มีกะเพราไก่ไข่ดาวแกงเนื้อหน่อไม้
มีแล้วครับ
ซื้อมาแล้วครับ
อยากขายอ่ะ
<laughs>
อยากขายอ่ะข้าวไหมลูกข้าว กะเพราไก่ไข่ดาว
ตอนนี้มาถึงหาดจอมเทียนแล้วนะครับ
มีข้าวโพดก็มีข้าวโพดต้ม
7:15พอดี ตอนนี้มา3 คนนะครับ มี วทอน ต่อ อุปกรณ์พร้อมลงเรือแล้วนะครับ
หายากจริงพี่ช่วงเนี้ยมันเราต้องเน้นวิ่งเอา ไม่ใช่ปัญหา
ตอนนี้ก็เอาเรือลงแล้วครับ ดูรถไถแต่ละคัน
รับจ้าง คือไปขายรับจ้างเดือนนึงได้หลายบาทแล้วเนี่ย ไปลองนอนหน่อยนะ
อันนี้หลักฐานใช่ไหมแต่ หลังคานะ
ตามสภาพ
<laughs> ตามสภาพเลย
หาไม่ได้เลยอ่ะมันไม่หมาน หมึกมันจำเรือดิพี่
เออ เรือลำนี้มาต้องพ่นหมึกใส่อย่างนี้แหละ ได้เวลาออกไม้กันแล้ว
พี่นี่ไงถอยมานั่งเบาะนี่ไง
ครับ
นั่งสบาย
ไอ้สองขวดเลยเหรอ พอสองขวดไหนอ่ะ
เหลือ ผมเตรียมเอาไว้กินผัดกันเลยผมเตรียมกินเต็มที่ประมาณละขวดแล้ว พี่โทษนะเอาน้ำขวดมาให้
ได้เวลาเตรียมอุปกรณ์
ครับมานั่งเรือสิ
สุดสายแล้ว เรื่องของเรื่องมีลูกค้ายาวด้วยแหละพี่แม่งไม่มีเวลาได้ service เรือ เดี๋ยวเอาตัวนี้ไว้ข้างในเหมือนเดิม
ต่อกลับขึ้น
สรุปต่อกลับคืนไม่ติด ใจหายแวบเลยกูเสียตังค์อีกแล้วอ่ะ โชคดีไปไต
ปิ้วเลยนะ80อ่ะ
80น้ำมันลึกเลยน้ำตื้น
เรือผมติดยากอยู่แล้วติดแล้วเนี่ย
เร็วกว่านี้
ถ้ามันติดปุ๊บก็พันหัวเลยเดี๋ยวผมวิ่งลากออก
ไม่ติด
มันไม่ติดหรอกแต่มันไม่ออกแรงเฉย
สายมันลื่นเลย
แรงขนาดนี้เลยเหรอ
แต่ติดปิวอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ
เอายัง
โดนกันเหรอ
ไม่หรอก
มันจะโดนเหรอ มันเจ็บมัน เจ็บมันเจ็บมัน ไม่โดนนี่หว่า น่าจะลำ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ได้แล้วพี่
มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ตึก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 มาแล้ว
มีพวกหรือเปล่า มีพวกหรือเปล่า
มีไหมมีไหม
กอดสายมาอีก <laughs> กอดสายเปล่า เออ
พันนะ พันทางไหนล่ะ
เดี๋ยว
จากล่าง ล่าง เดี๋ยว เอามือขึ้นมาก่อนก็ได้
เออ
เดี๋ยวนะเป้าไปอย่าหักเลยนะ ก่อนไปคันนั้น เอ้ย มันพันยังไงวะ ปล่อยซ้ายนะเอาคันกระทุ้งไปด้านหลังด้านหลัง โอ้มาแล้วหมึกน้อย
ออกอีกรอบนึงได้เลยนะ
พันนั่นเลย เดี๋ยวนะ
อะไร
อ๋อมันพันอันนี้ พัน
สายหัก
โอ้หักจ้ะ ใช่ไหม เออ มาแล้วหนึ่งตัว ไตก็เอาแล้ว ไตใหญ่ด้วย
โอ้ยตัวแค่นี้เสียงลอกมันลั่นใช่ปะ
เอาโดน โดนแล้วโดนแล้ว
เออ
โดนแล้วโดนแล้วใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ใหญ่เสียงมาก
ขึ้นมาโชว์ขึ้นมาโชว์ ต่อเตรียมเอาเพื่อนมาแล้วเนี่ย
เบรกแน่นนะหมุนไม่มาเลย
น่าจะมีไซส์
โอ้ตึงนะเนี่ย
เบรกแน่นแล้วหมุนไม่มาเลย
9 โลฝ่าแล้วตัวเนี้ย
มาแล้วเห็นละเห็นละ
ใหญ่เยอะ
เห็นละ
ว่าอยู่มันดึงไม่มา
เห็นแล้วแต่ยังไม่เห็นเพื่อนมันมา
หนวดเดียวเลย
ไปก่อนเดียวตรงนี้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 
โอ้มันมาเกี่ยวกันอีกแล้วเนี่ย
จ้วงเอาจ้วงเอา ชวบ
เดี๋ยว หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ได้มาแล้วเดี๋ยวขึ้นใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว ตุ้ม
โอ้ย
โอ้
อุ้ย
โอ้
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มีไซส์มีไซส์
จึ้งเลยอ่ะ
เนี่ยที่ของอันนี้มันจะใช้ได้ปะ
หนึ่งสองสาม ไม่เห็นเอาไม้ใกล้นะอนาพ้นกันได้อนาพ้นใส่ดอก หนึ่งสองสาม เหยื่อเอียงวะ เหยื่อญี่ปุ่นบ่
เนี่ย
เหยื่อญี่ปุ่นบ่
เรือไอ้ ทำอะไร
แต่ว่าของอีมือสอง
อ๋อ
ในงานท่านใช่ไหม
เดี๋ยวมือสอง
อีกแล้วบวกไปทีละแต้มจุ๊ม อ๋อ
ไม่ได้เอามาแล้ว ก็ยอมเขายอมเลย ฮะ ไม่รู้เอาหรือเปล่า น่าจะเอาหรอกมั้งดีกว่าเอาเลย แต่ต้องตามมาลดราคา เอาถังละ30
ไม่มี ว่าภาษาดีหมด
แป๊บนึงนะครับ
คือ 2.8 200
โอ้
ค่าส่งแพง ให้ปล่อยมัน ของม่วนกับกล้องมัน
เอามาใช้ที่ไอ้แต้มหาตัวหาแต้มเลยนะสีดำอ่ะ
เดี๋ยวลงเลย
ลงเลยลงเลย
นี่ผสมแต้มนะ
เหลือเพียบเลยเว้ย ที่ไหนดีวะ
ตรงไหนมันขาดแล้วแหละกระชาก
เบอร์หนึ่งก็
กัดแล้วไม่วัดสวนกำสมบูรณ์เลยนะปึ๊ดไปเลยอมเต็มเม็ด
ใส่
กัดดีนะสีดำมันนี่ ไม่ยังไม่เคยลองมา ตัดตลอดละได้ตัวตลอดละ
น้ำไม่เลือก โอ้
เบ็ดได้ดีเนาะ
เจ้าที่หิวแล้ว
โอที่อยากกินแล้ว
เจ้าที่บอกว่าเมื่อไรมึงจะเปิด ต้องเป็น
เรือแม่งไหลไวจัดเลย
น้ำไหลแรงมาก
80ใช่ไหมพี่ลองใช้ดูแต่ผมว่ามันตับเบามือดิ
ใช่ครับ 80 เอ้า ลองของใหม่ของใหม่ของอะไรนะครับ M อะไรเนี่ย MS
มีใส่ รู้อยู่
มิสไซมิสไซ
เออมัน
อุ้ย
นั่นไง
หมึกพี่
มันน่าจะไม่ต้านนะดีมันจะลงเร็วอ่ะ
จับคันเด้งเลย ตัด ไม่ต้านน้ำไง
ลายกมันจะเบาหน่อย เลยเขาอีก แง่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 
มาแล้วต่อมาอีกแล้ว
เอ้ยย่า
เย้เย้เย้โอ้กินดีจริงๆของไดว่า มือสองญี่ปุ่น อย่าพ่นเด้อเมื่อ เอา
เร็วดิลูก
ลองดูลองดู80เท่ากันแต่ดีไซน์ต่างกัน
มันจะมีผลอยู่มันดึงมันน่าจะหนักมืออะไรเนาะ
มันก็ดึงเท่ากัน
เออไม่ต้านน้ำ จะมีผลกับการลงน้ำไม่ต้านน้ำ
มันไม่ค่อยหนาตัวครับพี่ค่อยๆไล่เก็บไป
มีไซส์มีไซส์บอกแล้วบอกแล้ว
มันคู่ไม่คู่หาคู่มัน ตัวมันใหญ่อ่ะมัน ไม่ค่อยอยากมาเลยนะ
เอ้ยไต่ไปไหนเนาะ ไต่มาด้วยวะเนี่ย ต้านน้ำด้วยอ่ะ น่าจะโดนหนวดเดียวมั้งพี่มันแลดู
หนวดเดียวหนักเลย
นี่ใช้โลหรือเปล่า มันชอบสตรอเบอรี่
หนวดมามันเลยตั้น โอ้
เอ้ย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 
กินสตรอเบอรี่ซะด้วย
บอกแล้ว
สวย
โอ้โหแตงโมไม่แตงกวาสตรอเบอรี่
เดี๋ยวยกโชว์หน่อย
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
กินแตงกินสตรอเบอรี่ซะด้วย
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
อ๋อ
มา
เอามือนั่งดีกว่า
ค่อยๆเล็มไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามือจับเอาดีกว่า
ไอ้เหี้ยมา
อ๋อ เอ้ยลนนะลนนะ
เยอะ
มีปลาหมึกไหม
นี่ไง
ยังไม่เจอคู่มันเลยเนาะ ได้ไหมตา
มึก
มึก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 
อุ้ย
โดนหรือเปล่า
อุ้ย
มีเพื่อนมันไหม
อย่านะลูก เฮ้ยเหี้ยเอ้้ย
เฮ ย
สัตว์เลย
ตัว ไหนไม่น่าปล่อยเลยสายสวย
จะช้อนอยู่แล้วแม่งหลุดไปหนวดนึง
เปลี่ยนแนวเป็นแนวสองตัว โอ้มันพันอะไร ลองดูลองดู เอาทีละสองตัว ขาดก็ขาดทีละสองตัว <laughs> ปล่อยนีโม่กับสตรอเบอรี่เข้าไปแล้ว ต้องรอให้มันลงหลุมหรือเปล่าวะ
ห่างตัวนะ
ใช่
ห่างตัว หย่อนไปจริงหย่อนไปจริงเลย
ยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาแล้วเว้ย
เอาเร็ว
โอเคจะตัวเล็กๆแล้ว
อืม เอาขึ้นมาก่อนเผื่อมันมีตัวใหญ่ตามมา
มีลักษณะตัวใหญ่เข้ามานะ
มาแล้วมาแล้ว
เลย
เอ้ย
พี่ยังไม่มีไซส์ใหญ่ๆเลยว่ะพี่เอ้ย สงสัยต้องไปก่อร้านบ้านเราแล้วมั้งเนี่ย
เอ้ย
หน้าบ้านเราไหน
สีม่วงๆเลย ไป เออโอ้โห
โอ้ จับดีทั้งหมึกจับดีทั้งนิ้ว
ผมไง
คมคมคมเมื่อกี้นี่ ดีนะที่หนังเหนียวกว่า
สายปล่อยหมึกกับวันเนี้ย
ตัวใหญ่ด้วย
อืม
อัพแต้มด้วยนะ โดนสวนแล้วจะได้ไม่เขินนี่
อืม กระดองได้เยอะไหม
อะไรพี่
กระดองได้บ่อยไหม
ไม่ค่อยได้หรอกพี่ดองอ่ะ เดี๋ยวนี้มันหายากนะ
หน้าบ้านเหรอ แถว
นานทีจะได้ แถวสารได้เยอะ
อืม
ก่อนมีติดทุกทริปเลยพี่ไซส์ตึงๆอ่ะ
ต่อเลี้ยงไว้อยู่หน้าบ้านน่ะ เคยได้อยู่ครั้งหนึ่งน่ะไม้หน้าบ้านน่ะ
โอ้
อืม
โห
มีไซส์ตึง
โอ้ดอกนี้ ลั่นลั่น ข้างแบบนี้สิครับโอ้โห
ๆประมาณกี่โลเนี่ย
มัน2.5
2.5 โลโอ้
โอ้ หนักตะโกนหนักหมึกวะเนี่ย ตึงปีเหี้ย
ตึงปีแล้ว
โอ้
พอบอกจะไปจะไปเป็นไงพี่มันแดก
อืม
ดึงซะงั้น
รอซื้อแล้ว
โอ้โหเบรกก็ไม่ได้หวานแล้วเนี่ย
โดนล่อซื้อโดนเบอร์แบงก์กันแล้วดิ
อืม
โอ้โห เย็นนะใจเย็นนะ
มันไม่จัดอะคือมันไม่กินเรียงกันอะพี่สายมันลงเรียงกันก็จริงนะ
อืม
มันแบบได้เก็บรอยตัวตัวอย่างเงี้ยมัน
โอ้
เจอมันไม่โบ๊ะบาพร้อมกันเดียว
มามามา
เพื่อนมันก็ไม่ค่อยมีเนอะไม่ค่อยตามเลยแหละ
มันไม่ฝูงครับ
โอ้หนักเลยว่ะ เอาละ
อืม
เอาละเอาละ
ร้อยละร้อยละ
พี่ผมว่าตักให้ดี
มามามาเดี๋ยวผมตักเอง
ผมเดินยาก โอ้ยตึงอยู่
โอ้
โอ้ยพี่โบ
อืม
จ้วงตูดเลยนะพี่เดี๋ยวมันถอยหนีต้องจ้วงเอา
มา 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 เอ้ยหนักอันนี้ก็หนักเหลือเกินเอ้ย
เอามาคู่มา
เอาโดน
เอามา
คู่
ใช่ป่ะ
คู่
หิน
หืม
เต็ม
กลับมา
แล้ว เฮ้ยตกใจเลย
อ๋อเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย มีไซส์มีไซส์ตึงตึง
ไซส์ใหญ่
ตึงตึงๆเลยตัวนี้ประมาณ
2 โลกว่า
2โล 2 โลครึ่งใช่ไหม <laughs> หนึ่งสองสาม โอเค
แสนเลยวันนั้นเลย
ตึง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  อือหือ
โอ้ใส่ดี คือ
เขาบอกจะไปจะไปแม่งจะแดกนะ
ดี ว่าสีส้มยัง แจกกันแล้วสีส้ม ไม่เห็นแต่ว่ามันว่ามันไม่หนาตัวนะถ้ามันหนาตัวแบบจับเลี้ยงแถวนะมันเลย
อืม ปกติมันต้องมีเพื่อนมันตามมา น้ำลึกไซส์ใหญ่นะ
ไอ้ผักปึ๊กเลยแม่รู้สึกไง
ใส่ไม่ฮอตเลยว่ะวันเนี้ย นับแต้มกันไว้ด้วยนะพี่ผมจะได้กะวิ่งถูก
อืม
สายแซงที่หลังเหรอ แต่ช่วงเย็น
ดีเซลไงพี่ ยิ่งร้อนยิ่งวิ่งหรือเปล่าผมไม่รู้
จะเอาก็เอาจะขึ้นแล้วนะ
เสร็จแล้ว
โอ้ที่ตักสามอันเลยสามอัน
มันตัวมันใหญ่มันหนักกอเนี่ย ติดแน่
ตึงไง
ว่าแล้วว่าถ้าหนวดเดียวขาด
มันเปลี่ยนนะ แกก็มานอน อันนี้น้ำลงเลยไหนน้ำลงเหรอ
ใช่ครับ
เราเคยวิ่งผ่านนี่หรอ
ฮะ
เราเคยผ่านนี่หรอ เรา
ก็รอบที่มากับ
แต่ยุทธเหรอ
เออดายุทธเข้ามานี่
วิ่งไกลแล้ว
อืม
เราแพ้
ที่ว่าไอ้นั่นแม่ที่ว่าทูน่ามันเข้ามาเนี่ย
นี่เหรอวะ เนี่ย ลำเป็นไง
เอ้าลุย
รอสัญญาณจากไกล
กล่องนั่นมันร่วง กล่องกิ๊บกล่องอะไรร่วง
เอาไปทอนหาดิ อะไรสูง
อะไร มากรอกน้ำก็กรอกน้ำมากินเนี่ย
ไม่มีขนมกินนี่นะ
เอาไปเสย
มีไม่ถุงแล้วป่ะครับ
ฮะ ก็ทั้งหมดแล้วนะ เฮ้ยของเอ้า ขึ้นเรือเอาหมดแล้วใช่เหรอหมดแล้ว
โอ้น้ำสวยดีอะ
ลองหัวพี่
มันจะมีคาราบาว
น้ำสวยน้ำใส
เออมีคาราบาวอยู่หยิบใหม่
ถุงขนมไม่เจอปัญหา ถุงขนมอ่ะ
ลองทางไหนเนี่ย
เฮ้ย
ทางขวาเหรอ
มันจะขึ้นเหรอ
ว่า
เอาไว้ไหน
คู่กันไม่ใช่เหรอ
ขึ้นหมดอยู่แล้ว
ไว้ไหน
น้ำแข็งพอป่ะพี่น้ำแข็งไม่พอเดี๋ยวเทใส่ให้
ฮะ
จะได้เย็นๆหน่อยเบียร์
ปัญหามันละลายหมดแล้วครับเหลือแต่น้ำ
เหรอ
ต้องเทน้ำทิ้ง
ใส่น้ำลึกปะเนี่ย
น้ำอยู่สองสาม
น้ำมันเย็นอยู่
น้ำต้องเทเอาถ่วงหัวไว้ด้วย เทใส่น้ำแข็งไว้
เดี๋ยวที่ของหายไปไหนวะ
ได้นี่แหละดูอย่าง
ใส่ไว้เหรอเออนี่
นี่
ไม่ได้แช่
ไปหาอะไรหาแช่
ว่า
ลุงขนมจะไปแช่ทำไม
มันมีน้ำด้วยเอาตัวมันมีน้ำด้วย เติม
ต้องเอาน้ำแล้วไปเท
ใส่แข็งเลยพี่ไม่ได้ฉ่ำ
มีกาแฟด้วยอ่ะนี่นั่นด้วย
ใส่ก่อน